นี่ก็คือต้นพุน ลูกพุนป่า นี่นะคะ นี่ลูกเขาก็จะเปรี้ยวๆ เห็นไหม นี่ เอาไปกินส้ม ดีทีเดียวเปรี้ยวมาก เหมือนมะปรางได้เลย ดูมันหล่นทิ้ง ร่วงหมดแล้วนี่ตามพื้น เยอะเลย เดี๋ยวหาวิธีก่อน จะเอาอย่างไงดี ดกเต็มต้นเลย ลูกเขา คืออยู่สูงแท้ นี่ก็ถอยรถออกไป ได้แต่มองเหมือนมดแดงเฝ้ามะม่วงนะเนี่ย ทำยังไงจะเอา ไปกินส้มจักกำหนึ่ง ปีที่แล้วเอาไปดองเนาะอร่อยมาก เปรี้ยวๆ พุนป่า เชอรี่ป่าก็มี นะจ๊ะ นี่ ขึ้น เราก็จะขึ้นไปบนโน้นเอาไม่ใช่ <laughs> นี่เราก็จะเอาแค่นี้แหละ ในกิ่งนี้นี่ เอาไปกินส้มเปรี้ยวๆ เก็บผลไม้ป่า ลูกพุน เห็นไหมคะเห็นไหม สามหน่วยตูดปูด เพราะมันร่วงลงมาหมดแล้ว นี่ ติดถนน เต็มพื้นเลย อ้าวผึ้งมาตอม หวานแน่ๆเลย